ไปแล้วคุณคงจะไม่เชื่อ ว่าที่ผมรอดมาได้เนี่ย เพราะคุณรำเพยแท้ๆจำรูปที่ผมขอนำติดตัวไปได้ไหม ที่ผมว่าจะเอาไปเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยน่ะ รูปถ่ายของคุณได้ช่วยชีวิตผมไว้จริงๆ เพราะว่าผมถูกเสือฝ้ายจับตัวไว้ คืนนั้น มันก็ให้เสือดำมาฆ่าผม พอรู้ตัวว่าจะต้องตายแน่แล้ว ผมจึงขอร้องมาเป็นครั้งสุดท้ายให้มันนำข่าวมาบอกกับคุณ เพราะฉะนั้นผมก็เอารูปถ่ายของคุณให้มันดู พอมันเห็นรูปคุณเท่านั้นแหละและจู่ๆมันก็เกิดเปลี่ยนใจไว้ชีวิตผม มันช่างปาฏิหาริย์จริงๆ คุณลำเพยครับ อย่าลืมเรื่องวันแต่งงานของเรานะครับ ผมอยากเร่งวันเร่งคืนให้ถึงเร็วๆเหลือเกิน มือคุณนิ่มๆ ตายมันต้องตายสถานเดียว คนอย่างข้า ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบจมูกเล่น แล้วก็ลอยนวลออกไปง่ายๆหรอกเว้ยฮะ ขอให้เป็นตำรวจก็เถอะ จะต้องตามไปฆ่ามันให้ได้ จะเปิด มาเยสวน เล่าแผนให้ดำฟังสิ ช่วย เมื่อสองวันก่อน ข้าส่งคนไปสืบข่าวไอ้กำจรในเมือง ได้ความมาว่า วันอาทิตย์เนี่ย มันจะแต่งงานกับลูกสาวผู้ว่าสุพรรณเอ้า จัดงานกันใหญ่โตเลยนะที่จวนเนี่ยเอ้ยคือมาแต่งงานของมันอาจจะบุกไปถล่มให้แหลกลาน เหมือนที่มันทำกับรังของข้า พี่ป้า แต่ข้าไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ นะ
อย่านะ
หลงรักหลงนักหลงนาง
อย่านะไอ้โจรห้าร้อยถอยไป
ถอยไปอีกแก ทำไมอยากตาย
อย่านะ
ยังอีก
อย่านะอย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันนะ
มันเนี่ย
คุณหนู
ต้อง
ช่วยด้วย
หยุด
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยหรอกไอ้ดำมาลงนรกไปแล้ว
ปล่อยฉันนะ
จัดการมันไป